สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคนสกาวนะครับ พอดีขับรถผ่านมาเห็นตัวบินตอมเต็มดอกตะขบนะครับ บินข้ามหัวไป เนี่ยครับนี่นี่ เนี่ยครับ ตัวตอมดอกอยู่นะครับ เนี่ยครับ ตัวกำลังเอาเกสรนะครับ เนี่ยครับ ผึ้งมิ้มนะครับ เจอตัวครับ เดี๋ยวจะจับทิศทางครับว่าไปทางไหนเดี๋ยวจะตามไปดูครับ จะเจอรังหรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับ เนี่ยครับ เจอตัวนะครับ เนี่ยครับ กำลังเอาเกสรเอาน้ำหวานอยู่นะครับ อืมอืม กำลังเฝ้ามองดูนะครับ เราจะจับทิศทางว่า มันจะบินไปทางทิศไหนนะครับ เราจะตามไปเรื่อยๆครับ ตัวมิมครับ ไปแล้วครับ นะครับ เกสรนะครับ เอาเกสรติดขานะครับเดี๋ยวเอาไปยัดใส่ในรังครับเดี๋ยวเราตามไปดูครับ จะเจอรังไม่เจอไม่รู้กันครับ ครับ พอดีสังเกตดูตัวแล้วนะครับ เนี่ยครับตามมา เจอนะครับจากดูตัวที่กินดอกตะขบทางนี้เนี่ย ทางด้านนู้นนะครับ ริมสระด้านนู้นนะครับตามมานะครับมาเจอครับ มองเห็นเลยนะครับ เนี่ยครับ นู่นครับ จะเห็นตัวบินออกนะครับหนู นู่นครับหนู
แล้วอะไรดำๆข้างใน
เห็นตัวบินออก เนี่ยครับ เจอรังจนได้นะครับ รังสวยครับรังนี้เดี๋ยวไปส่องดูใต้รังกันครับ นู่นนะครับ ที่มองเห็นรังใหญ่อยู่นะครับ ฤดูกาลที่ ช่วงนี้เนี่ยถ้ารังขนาดนี้เนี่ยถือว่าโอเคครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ เนี่ยครับ ทรงนี้เนี่ย ถ้าไม่อ่อนก็พอดีครับ มีหัวน้ำนะครับ มีหัวน้ำครับ นี่ดูใต้หลังนี่ดูหัวน้ำจะป่องๆหน่อยนะครับ ตัวบินออกหากินนะครับเนี่ย เนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวทำครบเล่นเลยครับ ตีนะครับ ขออย่างเดียวอย่าแก่นะครับ ครบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น ขึ้นไปตี เนี่ยครับขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวเอาครบเป่าควันใส่แล้วก็ตัดลงมาถ่ายข้างล่างให้ดูชัดๆนะครับ เอาแล้วครับโดนควันแล้วครับเดี๋ยว โอ้ ท่าทางจะแก่แล้วครับ จะตัดลงมาให้ดูครับ เอามาพ่นหน่อย ครบมัดพ่นหน่อย เออ นะครับมองเห็นว่าไม่รู้ครับ แตะแล้วจอ สวยๆครับหัวน้ำ จะมีหรือเปล่ายังไม่รู้ครับ นะครับลงมาแล้วนะครับ มาถ่ายดูกันชัดๆครับ แล้วแก่ครับ เนี่ยครับรังเกือบล้างแล้วครับ หัวน้ำ จะมีหรือเปล่ามาดูครับเดี๋ยวเขย่าให้ดูครับ โอเคครับ เขย่าแล้วนะครับ เนี่ยครับ หัวน้ำฝ่อนะครับไม่มีน้ำหวานนะครับ เพราะรังมันแก่จะล้างแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับ ดูครับ ดูตัวนะครับ เนี่ยครับ ช่วงหน้านี้ก็ เข้าหน้าแล้งครับไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ครับ ผึ้งจะไม่ค่อยมีน้ำหวานไม่ค่อยขยายรังนะครับ